ข่าวเด่นประจำเดือนสิงหาคม 2568 วันที่ 1 สิงหาคมเวลา 6 นาฬิกาภายใต้การอำนวยการของนายเสกสรรจันทร์วงศานายอำเภอพุทไธสงผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอพุทไธสงและพันตำรวจเอกทัชพลส่องแสงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพุทไธสงรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอพุทไธสงได้สั่งการให้ฝ่ายปกครองอำเภอพุทไธสงร่วมกับชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรพุทไธสงและสมาชิกกองร้อยอาสารักษาดินแดนพุทไธสงที่ 11 ออกปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดโดยดำเนินการปิดล้อมตรวจค้นตามหมายศาลจังหวัดบุรีรัมย์จำนวน 2 แห่งในพื้นที่ตำบลบ้านยาง คนที่ 1 พบผู้ต้องหานายเอนามสมมุติพบของกลางยาเสพติดให้โทษประเภท 1 เม็ดแอมเฟตามีนจำนวน 1 เม็ดอาวุธปืนกึ่งอัตโนมัติกล็อก 9 มมจำนวน 1 กระบอกเครื่องกระสุน 11 นัด โดยกล่าวว่าครอบครองและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยไม่ได้รับอนุญาตมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาตคนที่ 2 พบผู้ต้องหานายบี นามสมมุติพบของกลางบุหรี่ไฟฟ้า1เครื่องโดยกล่าวว่าเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยไม่ได้รับอนุญาตและมีส่วนเกี่ยวข้องกับการซ่อนเร้นจำหน่ายครอบครองสินค้านำเข้าที่ไม่ผ่านพิธีการศุลกากรจึงจับกุมผู้ต้องหาได้2รายพร้อมของกลางทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพุทไธสงดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปวันที่ 2 สิงหาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกาณสำนักงานสาธารณสุขอำเภอพุทไธสงนายเสกสรรจันทร์วงศานายอำเภอพุทไธสงพร้อมด้วยนางรัชนีวรรณจันทร์วงศา นายกกิ่งกาชาดอำเภอพุทไธสงได้รับมอบสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคยาสามัญประจำบ้านน้ำดื่มนำโดยพณท่านโสพลสรัมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์เขต 5 เป็นผู้ส่งมอบพร้อมกันนี้ได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจมอบถุงยังชีพและเงินให้แก่ผู้อพยพ โดยมีคณะกรรมการและสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอพุทไธสง กำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมลงพื้นที่ต่อมาเวลา 16 นาฬิกานายเสกสรรจันทร์วงศานายอำเภอพุทไธสงพร้อมด้วยนางรัชนีวรรณจันทร์วงศา นายกกิ่งกาชาดอำเภอพุทไธสงเป็นประธานในกิจกรรมนายอำเภอพาเข้าวัดเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาโดยมีกิจกรรมสวดมนต์ทำวัดเย็นและถวายน้ำปานะแก่พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนผู้ปฏิบัติธรรมณวัดสแก บ้านสแก้ว ตำบลบ้านเป้าอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์โดยมีหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอพุทไธสงปลัดอำเภอและบุคลากรที่ทำการปกครองอำเภอพุทไธสงกำนัน ผู้ใหญ่บ้านตำบลบ้านเป้าและชาวบ้านในพื้นที่ร่วมกิจกรรมวันที่ 3 สิงหาคม 2568 เวลา 15:49 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงพระกรุณาโปรดให้พลเอกศิวพร อมรทัต กรมวังผู้ใหญ่ประจำวังสุโขทัยเป็นผู้แทนพระองค์เชิญถุงพระราชทานช่วยเหลือประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาณศูนย์พักพิงชั่วคราวสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์จำนวน 100 ถุงยังความซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้โดยมีนายปิยะปิดนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดบุรีรัมย์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 26 ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ นายเสกสรรจันทร์วงศา นายอำเภอพุทไธสงร่วมมอบสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ณศูนย์พักพิงสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 5 สิงหาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกานายเสกสรรจันทร์วงศานายอำเภอพุทไธสงเป็นประธานในพิธีปิดโครงการดำเนินการตำบลยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติในพื้นที่บ้านจานหมู่ 6 และหมู่ 10 ตำบลบ้านจานวัดโพตำบลบ้านจาน อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรพุทไธสง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านจานร่วมพิธี วันที่ 6 สิงหาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เฉลิมพระเกียรติ 12 สิงหาคม 2568 ณ คลองเกลียบบ้านหัวฝายหมู่ 13 ตำบลบ้านจาน อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายเสกสรรจันทร์วงศาผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอพุทไธสงเป็นประธานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยแพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน และประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรม วันที่ 7 สิงหาคมเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป นายเสกสรรจันทร์วงศานายอำเภอพุทไธสงเข้าร่วมการประชุมมอบนโยบายของกระทรวงมหาดไทยณห้องรอยัลจูบิลี่บอลรูมศูนย์แสดงสินค้าและการประชุมอิมแพคเมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในการประชุมมอบนโยบายของกระทรวงมหาดไทย วันที่ 12 สิงหาคม 2568 เวลา 7 นาฬิกา 30 นาทีณหอประชุมอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นายเสกสรรจันทร์วงศานายอำเภอพุทไธสงเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลพระสงฆ์และสามเณร 94 รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาโดยมีหัวหน้าส่วนราชการนายกกิ่งกาชาดอำเภอพุทไธสงสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนเข้าร่วมพิธี ต่อมาเวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีณหอประชุมอำเภอพุทไธสง นายเสกสรรจันทร์วงศานายอำเภอพุทไธสงเป็นประธานในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณดังนี้ 1 เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม 2 เวลา 19 นาฬิกา 19 นาทีพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยมีหัวหน้าส่วนราชการ นายกกิ่งกาชาดอำเภอพุทไธสง หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนเข้าร่วมพิธี วันที่ 15 สิงหาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ ศาลาประชาคมอำเภอพุทไธสง นายเสกสรรจันทร์วงศา นายอำเภอพุทไธสงเป็นประธานในพิธีเปิดประชุมใหญ่สามัญประจำปีสหกรณ์การเกษตรพุทไธสงจำกัด โดยมีนางวิไลยูฮันเซนสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาพุทไธสง และผู้แทนสมาชิกสหกรณ์การเกษตรพุทไธสงจำนวน 300 คนเข้าร่วมประชุม วันที่ 18 สิงหาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา นายเสกสรรจันทร์วงศานายอำเภอพุทไธสงผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอพุทไธสงสั่งการให้ปลัดอำเภอพร้อมด้วย สมาชิกกองร้อยอาสารักษาดินแดนพุทไธสงที่ 11 เจ้าหน้าที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอพุทไธสงร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอตรวจหาสารเสพติดให้กับพนักงานลูกจ้างของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาพุทไธสง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาบ้านใหม่ชัยพจน์ และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขานาโพณสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ ผลการตรวจปัสสาวะจำนวน 64 รายไม่พบผู้เสพยาเสพติดแต่อย่างใด วันที่ 21 สิงหาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา นายเสกสรรจันทร์วงศานายอำเภอพุทไธสงเข้าร่วมเป็นเกียรติในการประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ครั้งที่ 6 ณ หอประชุมอินทรชิตโรงเรียนพุทไธสงอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 22 สิงหาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และปรับปรุงภูมิทัศน์ณศูนย์การเรียนรู้บ้านน้อยหมู่ที่ 3 ตำบลบ้านยางอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์โดยมีนายเสกสรรจันทร์วงศาผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอพุทไธสงเป็นประธานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านยาง ข้าราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน และประชาชนจิตอาสาตำบลบ้านยางเข้าร่วมกิจกรรม วันที่ 29 สิงหาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกานายจำเริญแหวนเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยนางชมัยพรแหวนเพชรและนายเสกสรรจันทร์วงศา นายอำเภอพุทไธสงร่วมต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือกหมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่น เพื่อเข้ารับรางวัลหม่อมงามจิตบุราฉัตรรางวัลสร้างเสริมคนดีมีคุณธรรม ประจำปี 2568 ณ ชุมชนบ้านหัวสะพาน ตำบลบ้านยาง อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรม กิ่งกาชาดอำเภอพุทไธสงนำโดย นางรัชนีวรรณจันทร์วงศานายกกิ่งกาชาดอำเภอพุทไธสงและสมาชิกกิ่งกาชาดได้ดำเนินกิจกรรมประจำเดือนสิงหาคมโดยสรุปดังนี้ 1. เยี่ยมและมอบสิ่งของแก่ผู้อพยพจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาณศูนย์พักพิงชั่วคราว สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต 2. ดำเนินโครงการมหัศจรรย์ 1,000 วัน ในพื้นที่ตำบลมะเฟือง ตำบลบ้านจาน และตำบลหายโศก ในระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 21 สิงหาคม 2568 โดยให้การช่วยเหลือหญิงตั้งครรภ์และเด็กแรกเกิดถึง 12 เดือน จำนวนรวมมากกว่า 100 คน พร้อมมอบสิ่งของแก่กลุ่มเปราะบางโดยการดำเนินงานโครงการดังกล่าว มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล กำนันผู้ใหญ่บ้าน และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านร่วมสนับสนุนกิจกรรม เพื่อส่งเสริมสุขภาพและคุณภาพชีวิตประชาชน แบ่งเบาภาระครัวเรือนและสร้างขวัญกำลังใจอย่างทั่วถึง อำเภอพุทไธสงขอจบการนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนพี่น้องชาวอำเภอพุทไธสงที่ได้ให้ความร่วมมือขับเคลื่อนการดำเนินงานจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี อำเภอพุทไธสงขอขอบคุณมาณโอกาสนี้
บุญก็คือความชำระจิตใจที่เกิดขึ้นจากการฝืนและการชนะกิเลส แต่การให้ที่เป็นส่วนหนึ่งของการชำระจิตใจ บางคนให้ด้วยหวังสิ่งตอบแทน หวังผลประโยชน์บ้าง แต่การให้อย่างนี้ที่จริงก็เป็นแค่การแลกเปลี่ยนมากกว่า ก็ไม่ได้ทำให้จิตใจเราสะอาดขึ้น ไม่ได้ทำให้กิเลสลดน้อยลง อย่างพุทธองค์ก็ตรัสไว้ว่าการรักษาศีลห้า เรื่องการไม่เบียดเบียน ไม่ถือสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ การไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ทำอะไรลับหลังคู่ครอง ถ้าเรายังมีกิเลสอยู่ บางทีรู้ว่าพูดความจริงแล้วก็จะละอาย หรือจะเขิน หรือจะเสียผลประโยชน์บางอย่าง อย่างไรก็ตาม เราจะไม่พูดเท็จเป็นอันขาด นั้นชีวิตแห่งการให้ก็ให้วัตถุเพื่อบรรเทาทุกข์ของเพื่อนมนุษย์ เรารักษาศีลเพื่อจิตใจจะเข้าถึงความหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง